นะคะอ่ะคุณผู้ชมเรื่องต่อไปเอาใจคนที่แหมตื่นยากตื่นเย็นไม่รู้จะขี้เซาอะไรนักหนาเรามีนาฬิกาปลุกรุ่นหนึ่งอยากจะมาแนะนำบอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ตื่นยากมากค่ะ
โอ้ย โอ้ย เจ็บปิ้ง โอ้ย
โอ้โห ดิฉันว่าคนที่เป็นทาสแมวทาสหมาเข้าใจ
อืม
คลิปนี้เป็นอย่างดี
โอ้ย
เข้าใจแหละ
บางทีอ่ะบางทีมันยังไม่ถึงเวลาตื่นเราอ่ะ
อืม
เข้าใจไหมบางทีแบบเอ้ยเอ้ยอีกห้านาทีอ่ะ
เข้าใจ
อา
มันก็มามันก็ปลุกมันก็ทำทุกอย่างมันเป็นนาฬิกาปลุกที่รุนแรงและถึงเนื้อถึงตัวมาก
ค่ะ
จริง
คือนาฬิกาปลุกรุ่นนี้ถ้าคุณไม่ตื่นน่ะให้ด่าเลยเป็นใครก็ต้องตื่นตื่นมาด่าแล้วก็นอนต่อก็มี
ใช่ เออ
คือเอาจริงๆคุณชนะคุณเคยไหมคุณเคยปล่อยให้ให้ทองขาวคุณเดินขึ้นมาไหม
โอ้ ย เจ็บปิ้ง
เคยเคย
มันก็จะมาปลุกมาเรียกมา
โอ้ย
อืม
พัวพันเกี่ยวกับตัวคุณน่ะ
คือมันถ้ามันเห็นเรานอนอะ มันจะมาทันที
ใช่
อา
โอ้ย
ถูกต้องแล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวมันเป็นแบบนี้จริงๆ
โอ้ย
อืม
บ้านไหนมีสัตว์ที่เป็นเหมือนนาฬิกาปลุกเนี่ยบอกเลยคุณเข้าใจดีแน่นอน
เออ
สมัยก่อนเดี๋ยวฉันมีสุนัขใช่ไหม
ใช่
มันปลุกจริงๆมันปลุกแบบมันขึ้นมาแล้วมันก็
เหรอ? เออ
ข้างหมอนน่ะจะไม่ตื่นก็ไม่ได้พอเราไม่ตื่นมันจะทำอะไรปะ
<chuckles> เออ
จะเริ่ม
เออ
เริ่มกระแอมกระไอ
เออ
ถ้ายังนิ่งเฉยต่อมัน
อา
เออ
เฮ้
เอ
โอ้
เท่านั้นแหละ
อ
ไม่น่าเชื่อนะ
ขั้นสุด
คุณก็ยังนอนสังเกตอาการมันอยู่ได้นะ
คุณมันมันพยายามจะแบบพอมันอยู่ด้วยกันนานๆมันพยายามจะนิ่งพยายามจะทำเป็นไม่สนใจ
อา
เออ
ค่ะ
แต่มันจะรู้วิธีการเอาชนะเรามากขึ้น
โอ้
สุดท้ายเราก็ต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้ อย่างงี้ทุกทีเขาถึงเรียกว่าเป็นทาส
ยอมจริง ๆนะ ยอมจริง
ยอมหมายอมแมว
แมว
ๆยอมใจคุณน่ะ
ค่ะ
ที่ยัง ย นอนให้มันแบบ เออ แกล้งอยู่ได้ ไม่ยอมตื่น
มันก็เหมือนคุณไม่ใช่เหรอคะ?
ค่ะ
อุ๊ย คุณรู้เลอะเยอะจังเลย
เออ
พอแล้วไม่พูดแล้ว